สรุปผลมวยชิงแชมป์โลก เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ บี เอ็ม โอ Stadium ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาเริ่มกันด้วยคู่แรกเป็นการชกนอกรอบในรุ่นเฮฟวีเวท แอนดี้ลุย อดีตแชมป์โลก รุ่นเฮฟวีเวทชาวเม็กซิกัน พบกับจาเมลมิลเลอร์ นักชกอเมริกา เกมการชกจบลงด้วยผลเสมอกันด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ มาต่อกันด้วยคู่ที่ สอง เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เฮฟวีเวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ เดวิดโมเลส นักชกคิวบา พบกับลาดิโวกาลาซิก นักชกสหรัฐอเมริกา ผลการแข่งขันเป็นเดวิดโมเลสที่เอาชนะไปอย่างขาดลอย สาม ต่อ ศูนย์ เสียงด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คว้าเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จ มาต่อกันที่คู่ที่ สาม เป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี โอ มาตินบาโกเล่ นักชกคองโก พบกับจาเรตแอนเดอร์สัน มวยสร้างสถิติไร้พ่ายชาวสหรัฐอเมริกา โดยเกมการชกเป็นบาโกเล่ที่ได้นับก่อนในยกแรกและยกที่ ห้า อีก สอง นับ ก่อนที่จะถล่มหมัดเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่ ห้าคว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เฉพาะกาลรุ่นเฮฟวีเวทไปครอง มาต่อกันที่รองคู่เอกของรายการ เป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ระหว่างพิทบูไอแซคคูดแชมป์โลกชาวเม็กซิกัน พบกับโฮเซวาเลนซูเอลา นักชกสหรัฐอเมริกา เกมการชกเป็นพิทบูไอแซคคูดแชมป์โลกเป็นฝ่ายออกหมัดเดินแทบทุกยก แต่ก็โดนผู้ท้าชิงดักต่อยทำคะแนน ครบ สิบสอง ยก กรรมการให้โฮเซวาซูเอลาเอาชนะไป สอง ต่อ หนึ่ง เสียงด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้โฮเซวาซูเอลานักชกสหรัฐอเมริกาคว้าแชมป์ซูเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ มาครอง มาต่อกันที่คู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างอิสมาเอลมาดิมอฟ เจ้าของแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ พบกับเทเลนคอฟอร์ด นักชกชาวสหรัฐอเมริกา ผลการชกเป็นเทเลนคอฟอร์ด ยอดมวยชาวสหรัฐอเมริกาที่เอาชนะไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์ สาม ต่อ ศูนย์ เสียง ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม คว้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์มาครองได้สำเร็จ และเป็นแชมป์โลกรุ่นที่ สี่ ของเจ้าตัวอีกด้วย